ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจอย่างดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่าน ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา จะทำยังไง ให้เรานั้นสลาย ความเป็นตัวตน ของเราได้ล่ะเจ้าคะ จะมีวิธี อะไรบ้าง เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตาแสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น ยังมีอัตตาตัวตน หรือว่ามีตัวมีตน ยึดถือในตัวตน และสลาย มันไปไม่ได้เลยนั้น เพราะว่าเรา ยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า ในความเป็นจริงแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ไม่มี รวมถึง ตัวเรานี้ด้วย จึงยังเกิด ความยึดถือ ความยึดมั่น ในตัวตน จึงยังมีตัวมีตนอยู่ อันนั้นก็ของฉัน สิ่งนี้ก็ของฉัน ใครด่าใครบ่นก็ด่าฉันบ่นฉัน มีอะไร ก็เลยกระทบ มาที่ตัวของเรา พระยาธรรมเอ่ย เหมือนก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่ง ที่เมื่อมันอยู่ในที่ที่เย็น มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แต่เมื่อครั้งมันไปอยู่ในที่ที่ร้อน มันก็สลายละลาย เป็นน้ำไป น้ำ เมื่อมีเยอะๆก็เห็นว่าเป็นน้ำ แต่ถ้ามันมีนิดหน่อย มันก็สลายซึมสู่พื้นดินไป หาอะไรจริงจังไม่ได้ หาตัวตนให้ยึดเหนี่ยวไม่ได้ ไม่มีที่เกาะ แห่งตัวตนเลย แต่ที่เรานี้ ยังมีตัวมีตนอยู่ เพราะว่าเรา ยังไม่ได้เข้าใจ ตามนี้พระยธรรมเอ๋ย การที่เรา จะสลายตัวตนได้ ดับความมีตัวมีตนของเราได้นั้น จิตของเรา จำเป็นอย่างยิ่งลูกเอ๋ย ที่จะต้องมีพลังของจิต และการที่เรา จะมีพลังของจิตได้นั้น เราต้องมี การรักษาศีล การภาวนา มีการ ทำความดี สั่งสมบุญ เพื่อยกระดับจิตแห่งตน ให้สูงขึ้นสูงขึ้น สูงเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรานั้น สามารถเข้าใจ รู้แจ้ง ในสรรพสิ่ง เราจึงจะมีพลังมากพอที่จะสลาย ตัวตนได้การที่จะสลายตัวตนได้นั้น เราต้องระลึกรู้อยู่เป็นประจำประจำว่า แท้ที่จริงแล้วตัวของเรานี้ มันไม่มีอยู่จริง แม้อาจจะดูเหมือนว่ามันมีแต่มันไม่มี ไม่ต่างจาก ก้อนน้ำแข็ง ที่เมื่อโดนความร้อน มันก็ละลายหายไป พระยาธรรมเอ๋ย เธอลองมองดู ก้อนเมฆ ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง ดูเหมือนว่า จะสามารถมองเห็น และจับต้องได้ แต่เมื่อครั้งเธอ ลองไปถึงในจุดนั้นอย่างแท้จริง เธออาจจะมองเห็น ลางๆรู้ว่าอันนี้คือเมฆ แต่เธอลองจับมาไว้ในมือ มันก็จับไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ มันก็เป็นแต่ความ ว่างเปล่า ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ดูเหมือนว่าจะจริงจังเสียเหลือเกิน ทุกเรื่องนั้นสุขเรื่องนี้ อันนั้นก็ของฉัน อันนี้ก็ของฉัน ทะเลาะวิวาทบ้านแตก บ้านเมืองแตก อยู่ไม่เป็นสุขกัน สร้างแต่ ความเดือดร้อนซึ่งกันและกันเพราะความมีตัวตนนี้แหละลูก แต่สุดท้ายแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลาย ก็ดับก็สลายหายไปอยู่ดี เมื่อก่อนนู้น เคยมีเมืองเยอะแยะมากมาย ชื่อว่าเมืองนั้นบ้างเมืองนี้บ้าง หากเราได้เคยศึกษา ในประวัติ หรือเคยได้ดู ประวัติเก่าๆที่ผ่านมา เราก็จะเข้าใจ หรือจะเปรียบเสมือน เมื่อตำนานสมัย ที่พระพุทธเจ้าบังเกิด ก็ยังมีเมืองนั้นเมืองนี้มากมาย แต่บัดนี้ ก็ไม่เห็นจะมีเลย เมื่อ 400-500 ปีที่แล้ว ที่ที่เราอยู่นี้มันชื่อว่าเมืองอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ ชื่อว่าเมืองไทย ชื่อว่าอำเภอนั้นจังหวัดนี้ แต่ไม่รู้อีกหน่อย อีก 400-500 ปี 200-300 ปีข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน คนทั้งหลาย ที่ทะเลาะกันอยู่นี้แข่งแย่งชิงดีกันอยู่นี้ ก็ไม่รู้ว่าจะหายไปไหนหมด พระยาธรรมเอ๋ย หากว่าเรา พิจารณาความจริงเช่นนี้ จนแจ่มแจ้งในจิตของตน ความมีตัวตนของเรา ก็จะค่อยๆหายไปลูกเอ๋ย แต่ก่อนที่เรา จะมีจิต ที่สูง สูงพอที่จะนำสิ่งเหล่านี้ มาพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจตามได้นั้น เราต้องมีพลัง ของจิต จากการสร้างสมความดีต่างๆมาแล้วก่อน เราจึงจะสามารถ มีพลังมากพอที่จะเข้าใจ พระยาธรรมเอ่ย การที่เรานั้น เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ไม่เที่ยงแท้ มีเกิดและมีดับ การที่เรา เห็นความดับของมัน จะทำให้เข้าใจว่า มันไม่มีอยู่จริง แม้ตัวตนของเรานี้ด้วย ก็จะถอดถอน ความยึดติด เมื่อถอดถอนความยึดติดแล้ว สิ่งทั้งหลายไม่มี เราก็ไม่มี เขาก็ไม่มี ความสุขก็ไม่มี ความทุกข์ก็ไม่มี สรรพสิ่งทั้งหลายบนโลก มันไม่มี มันเพียงแค่ ปรากฏตัวขึ้นมา ในช่วงเวลาสั้นๆและมัน ก็จะสลายกลับคืนสู่ ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันก็แค่ เกิดมาตามรอบของมัน ดับไปตามเหตุของมัน แต่เราเองต่างหาก ความคิด ความอยาก ความยึด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ สั่งให้เรา ไปดึงไปลังมันเอาไว้ จึงทำให้เรานี้ เป็นทุกข์ไม่รู้จบ พระยธรรมเอ๋ย ให้จงหมั่น ฝึกฝนตน เช่นนี้เถิดลูก สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อาจจะดูว่ามีมากมาย หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่าง ศึกษาไม่ครบไม่ถ้วนสักที แต่ไม่เป็นไรลูกเอ๋ย ให้ศึกษา แค่ในเรา ก็พอแล้วลูก แค่ศึกษา ในเรานี้ ว่าเรานั้น เกิดมายังไง มีอายุไข นานหรือเปล่า ดับไปแล้ว เป็นเช่นไร ลองทบทวนหา ตัวตนที่แท้จริงของเรา ว่าเป็นใครกันแน่ เรานี้ มาจากไหน พระยาธรรมเอ๋ย คนที่หาเจอ คำตอบแล้ว เขาก็เลิกมีตัวตนได้เอง คนที่ยังหาคำตอบไม่เจอ จึงยังโดนความคิดปรุงแต่งต่างๆทำให้มีตัวตน พอดูเหมือนมีตัวตน ก็เลยสลายไม่ได้ จงคลายเสถิดลูก คลายความคิดต่างๆเหล่านั้น ว่าอันนี้ของเราอันนั้นของเรา สิ่งนี้สุขสิ่งนั้นทุกข์ คลายความยึดถือทั้งหมดเหล่านี้ ทำใจให้ว่างๆแล้วลองพิจารณาดูว่า กายนี้เป็นของเราหรือ ลองค้นหาดู ว่ามีอะไร อยู่ในกาย ในร่างกายนี้ ก็มี หนังหุ้มอยู่ ข้างใน ก็เต็มไปด้วย น้ำเหลืองน้ำเลือดกระดูก และก้อนเนื้อต่างๆเส้นเอ็นต่างๆเป็นต้น มันก่อเกิดมาจาก ธาตุของ ดินน้ำลมไฟ เมื่อครั้งมันถึงเวลา ที่ธาตุใดธาตุหนึ่ง ทำงานไม่ปกติ ก็จะมีเหตุ ทำให้ ร่างกายนี้ เสื่อมสลายไป ดับไป เราทำอะไรกับมัน ไม่ได้เลย แล้วเรา จะยึดถือกับมันไปทำไม มันอยู่ไม่กี่ปีหรอก เดี๋ยวมันก็เสื่อม เดี๋ยวมัน ก็เสีย พิจารณา ให้เห็นกาย ไม่ต่างอะไรจากรถสักคันหนึ่ง ที่ซื้อมาป้ายแดงสวยรุ่นใหม่ที่สุด แพงที่สุด แต่อีก10 ปีข้างหน้า มันก็เป็นรุ่นเก่าแล้ว มันก็ไม่สวยแล้ว อีก20 ปี 30 ปีข้างหน้า มันก็พังลง เหลือแต่ซากเหล็ก จริงๆแล้ว ร่างกายของเรา ก็ไม่ต่างอะไรเลยจากรถสักคันหนึ่ง ลองดู เรือสักลำหนึ่ง เรือลำนี้เพิ่งซื้อมาจึงใหม่เอี่ยมเลย สวยจังเลย แพงเท่าไหร่ก็จะซื้อ ทุ่มหมดตัว แต่พอผ่านไป5 ปี 10 ปี ความสวยของมันก็ไม่มี 20 30 ปี มันก็ผุก็พังไป เรือนั้นประกอบด้วย ธาตุของสิ่งต่างๆนำมา ประกอบประติดประต่อเป็นเรือหนึ่งลำ รถก็เหมือนกัน มีพลาสติก มีสิ่งประกอบต่างๆทั้งโครงเหล็ก เครื่องจักร ที่ทำให้ เครื่องติดได้ทำงานได้เอามาประกอบกันก็เรียกว่ารถ ร่างกายของเรานี้ ก็เหมือนกันลูกเอ๋ย ประกอบด้วยธาตุของดินน้ำลมไฟ แล้วก็เลยรวมมาก่อตัว เป็นเรานี้ มนุษย์อาจจะสร้างรถ แต่ธรรมชาติก็เป็นผู้สร้างคนในความเป็นจริงแล้ว เราสร้างรถสร้างเรือ แต่ก็มีคน มีสิ่ง ที่สร้างเราเหมือนกัน ฉะนั้นกายเนื้อของเรานี้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรเลย จากรถจากเรือเหล่านั้นแล้วเรา จะยึดมั่นถือมั่นมันไปทำไม ทีนี้เรา ค้นหา ร่างกายของเราจนครบแล้ว มันไม่มีอะไรน่าสนใจนี่ มันไม่มีอะไรให้เรายึดถือนี่ มันก็สักแต่ว่าเป็น ร่างกายเฉยๆเราก็รู้ทันมันละ ไม่สนใจมันละ ทีนี้ความมีตัวตน ยึดถือยึดมั่นในร่างกายของเรานี้ ก็จะดับ ก็จะหายไป เมื่อจิต ยังยึดถือในกายภายใน กายภายในของเราคือ ชีวิตหลังความตาย บางคนเมื่อดับกายแล้ว ก็ยังไปยึดถือ กายภายในที่เป็นจิตอีก ทีนี้เรา ก็ไปตามหาดู ว่าข้างในกายในกายของเรานี้ มันมีอะไรหรือ มันน่าสนใจหรือ มันมีอะไรบ้าง ที่อยู่ในนั้น เราก็นั่งนิ่งๆ พิจารณา ไอ้กายนี้ก็ไม่สำคัญอะไรแล้ว แล้วกายในกายของเราล่ะ มันสำคัญแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราหยุดหายใจตอนนี้ กายภายในกายของเรา มันจะเป็นแบบไหนนะ มันจะไปไหนนะ มันจะเจอกับอะไรบ้างนะ ทีนี้ดู กายในกาย กายในกายของเรามันก็ไม่มีอะไร มีแต่ความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิด มีแต่ ความคิดปรุงแต่ง ความยึดมั่นถือมั่น รักโลภโกรธหลงต่างๆที่ยังก่อตัวอยู่ ในจิตของเรา ซึ่งเป็นนามธรรม ที่จับต้องไม่ได้ แต่ว่าเรา รู้สึกและเราเชื่อมต่อกับมันได้ กายในกายของเรานี้ มันเป็น ความคิดปรุงแต่งเป็นสิ่งยึดถือ เป็นกรรมที่ดีกรรมที่ไม่ดี โอ้สิ่งเหล่านี้ รวมกันมาเป็น กายในกายของเรา ถ้ามี กรรมดีมาก ก็ได้กาย กรรมดีมากก็ได้กายที่สวยเป็นนางฟ้านางสวรรค์ หรือจะเกิดเป็นเทพบุตร ที่มีความร่ำรวยมีความสุข ในทางทิพย์ ถ้ามีกรรมชั่วมาก ก็ตกนรกเกิดเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าชั่วบ้างดีบ้าง ก็เป็นผีบ้าง เป็นสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อน รอการกลับมาเกิดชดใช้กรรมใหม่ กายในกายของเรา มันเป็นเช่นนี้เอง ถ้าชั่วเยอะก็ไปสู่จุดที่ไม่ดี ถ้าดีเยอะก็ไปสู่จุดที่ดี แต่จุดที่ดีมันก็มีรอบมีเวลา ที่หมด ความดีนั้นไป ตามกาลเวลามันไม่เที่ยงแท้เลย ไอ้จุดที่ไม่ดี ถ้าเราชดใช้กรรมนานๆไป มันก็หมด ก็จบเหมือนกัน แต่ สุดท้ายทุกอย่าง ก็คงวนกลับมาครอบครองกายหยาบนี้ กลับไปอยู่กับ ไอ้พวกความคิดปรุงแต่งต่างๆเหล่านั้น อยู่ตรงนั้นทีอยู่ตรงนี้ที วุ่นวายไม่เห็นจะเป็นอิสระอะไรเลย ก็ยังมีหน้าที่ต้องทำ ถ้าเป็นเทวดา ก็ยังคงต้องต่อบุญไปอีกเรื่อยๆ เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย ก็ยังต้องทุกข์ต้องทรมานอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จบไม่จบไม่สิ้นสักที ทีนี้หาความสุข ในกายภายในก็ไม่เจอ หาความเที่ยงแท้ ในกายภายในก็ไม่มี มันอยู่ตรงไหนเนาะ หาไม่เจอ พอเรา หากายภายใน ก็ไม่เห็นจะมีอะไรสำคัญเลย ไม่เห็นจะมีอะไรดีจริงเลย เราก็เกิดความ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในกายภายใน ในจิตข้างใน เบื่อมาก ไม่อยากจะมีมันแล้ว มันคืออะไรกันแน่ มันมีแต่ความว้าวุ่น มีแต่ความทุกข์ มีแต่หน้าที่ มีแต่เกิดดับเสื่อมไป มีแต่ความ ไม่เป็นอิสระทั้งนั้นเลย ทีนี้เรา ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในมันแล้ว เมื่อเรา ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในกายภายใน กายที่อยู่ในกายข้างในนั้นแล้ว เราก็ หลับตา ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราว่า ในเมื่อกายใน ก็ไม่เที่ยงแท้ ไม่มีความสุข ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เรา แล้วเราเป็นใคร ทีนี้ก็ค้นหากายที่อยู่ในจิตอีก จิตที่ซ้อนจิตเข้าไปอีก ค้นหาตัวตน ค้นหา กายในกาย แล้วก็ในกายเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง เราค้นไปค้นมา แท้ที่จริงแล้ว กายในกายนั้น คือความสุข ที่เป็นอิสระ เขานั้นสะอาดบริสุทธิ์ เขานั้นไม่ปนเปื้อน ด้วยกิเลสและตัณหา เขานั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เขานั้น ไม่มีอะไร ที่อยู่ในเขาเลย เขานั้นเป็นอิสระ บริสุทธิ์ อยู่ในเขา ทีนี้เราเจอแล้ว แท้ที่จริงเรา ก็คือจิต ที่บริสุทธิ์นี่เอง และเป็นอิสระ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานก็ได้ ไม่ต้องเวียนตายเวียนเกิดก็ได้ ไม่ต้อง จมอยู่กับความทุกข์ถูกกาลเวลาควบคุม ถูกกฎแห่งไตรลักษณ์ควบคุม ให้ต้องอยู่ในความไม่เที่ยงแท้ก็ได้ แต่ที่เรา มาจมอยู่กับความทุกข์นี้ เพราะว่าเรามีกิเลส มีตัณหา ความรักความโลภความโกรธความลุ่มหลง ความอยากความยึด สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ มันทำให้เราก่อตัวมาเป็น สมมุติว่าเป็นเรา เป็นกายในกายที่ครอบจิตไว้อยู่ จิตจึงถูกความคิดปรุงแต่ง ถูกกิเลสตัณหาเหล่านั้นนำพาให้มี สภาวธรรม เช่นนั้นเช่นนี้ตามกรรมแห่งตน ให้เวียนว่ายตายเกิด ให้อยู่ในสวรรค์บ้างในนรกบ้างในโลกมนุษย์บ้าง วนไปเวียนมา อยู่เช่นนั้นอย่างนั้นเอง ทีนี้เรารู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของเราแล้ว เราก็ไม่เชื่อ ความคิดปรุงแต่งอีก เพราะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา มันจะคิดอะไรเรารู้ทันมันละ มันจะปรุงแต่งอะไรเรารู้ทันมันแล้ว มันจะปรุงไปให้เกิดความรักเราก็ไม่มีแล้วไม่ปรุงตามมัน มันจะปรุงให้เกิดความโลภความโกรธความหลงความอยากความยึด เรารู้ทันมันหมดว่ามันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราก็เลยไม่วิ่งตามมันแล้ว ทีนี้เรา ก็ถอดถอน ความยึดติดยึดมั่นถือมั่น ในตัวตน ถอดถอน ความเป็นตัวตนของเราได้ จิตเรา ก็เลยสว่างไสว เป็นผู้รู้แจ้งเข้าใจจริงในสรรพสิ่ง เป็นผู้ที่พ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดเพราะเราชนะแล้ว กับสิ่งสมมุติในกายหยาบ สิ่งสมมุติในกายภายใน และเราได้หาเจอ เราที่แท้จริงแล้ว เมื่อนั้นแหละลูก ความคิดปรุงแต่งต่างๆที่จะมาปรุงให้เรายึดมั่นถือมั่นก็ไม่มี เราก็จะสลายไป ละลายไป มีเหมือนไม่มี เหมือนอยู่กับลมกับอากาศ สมมุติว่ามีอากาศ แต่เราก็จับมาเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ สมมุติว่ามีลม แต่เราก็จับมาเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ มีสักแต่ว่ามี เราก็จะไม่สุข ไม่ทุกข์ ไม่ต้องทนอะไร อีกแล้ว พระยาธรรมเอ๋ย หากว่าลูกนั้นหมั่นพิจารณาเช่นนี้ และสั่งสอนบอกต่อให้บุคคลผู้อื่นกระทำเช่นดังที่กล่าวมานี้ ก็จะทำให้ถอดถอนความมีตัวตนของเราได้ลูกเอ๋ย
สาธุ